เฟยค่ะ คุณวันฉัตรค่ะ ออกแบบและปรับปรุงห้องสะอาดในโรงพยาบาลจากบริษัทสัญญาวิศวะค่ะ ซึ่งจุดเด่นของพี่เฟยนะคะ นั่นก็คือการออกแบบอากาศนะคะ แล้วก็บริการการติดตั้งนะคะ เครื่องที่จะทำให้อากาศในโรงพยาบาลสะอาดและเป็นมิตรกับคนไข้ค่ะ ที่สำคัญค่ะ มีการติดตามงานบำรุงให้ห้องได้รับมาตรฐานอยู่เสมอ และปีนี้ค่ะ มีเป้าหมายที่จะดูแลคนไทยนะคะ ให้สามารถใช้บริการโรงพยาบาลที่มีอากาศสะอาดมากกว่า 200 แห่งในประเทศไทย ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เฟยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวันฉัตรเยี่ยมศาสตร์นะครับ หรือเฟยนะครับ จากบริษัทสัญญาวิศวะนะครับ LC ของผมนะครับ ออกแบบและปรับปรุงห้องสะอาดนะครับสำหรับโรงพยาบาล เพื่อนๆทราบไหมครับว่าระบบอากาศสะอาดสำคัญอย่างไร ปัจจุบันนะครับ โรงพยาบาลนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ในการแพร่กระจายเชื้อนะครับ เนื่องจากกิจกรรมบำบัดรวมไปถึงการรักษาผู้ป่วยนะครับ มีความเสี่ยงสูงถึง 53% นะครับ เราจึงมีระบบนี้ระบบระบายอากาศนี้นะครับ เพื่อลดความเสี่ยงให้กับคุณหมอบุคลากรต่างๆนะครับ รวมไปถึงประชาชนที่มาใช้บริการนะครับ ห้องที่เราทำนะครับ ก็เช่นห้องทันตกรรมนะครับ ห้องผ่าตัดห้องฉุกเฉินนะครับ และห้องอื่นๆนะครับ ที่ต้องการระบบอากาศสะอาดครับ จุดแข็งของเรานะครับ ด้วยประสบการณ์มากกว่า 13 ปีครับ และเราดูแลโรงพยาบาลมากกว่า 50 แห่งครับ เราสามารถออกแบบได้ตรงตามมาตรฐานนะครับ และงบประมาณที่กำหนดครับ 2นะครับ ออกแบบติดตั้งครบจบที่เดียวครับ ด้วยทีมวิศวกรที่ผ่านการอบรมจากสภาวิศวกรแล้วนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ เรามีการบริการติดตามหลังการติดตั้งนะครับ เพื่อให้ห้องได้มาตรฐานอยู่เสมอครับ ในการใช้บริการครับ Storytelling ของผมนะครับ ข้ออย่าง story แรกนะครับ ก็คือโรงพยาบาลด่านช้างนะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ทางโรงพยาบาลนะครับ มีปัญหานะครับ ในเรื่องของงบประมาณที่จำกัดนะครับ ต้องการห้องตามมาตรฐานด้วย และก็มีเวลาจำกัดนะครับ เพราะว่าจะมีเคสคนไข้ที่รออยู่รักษารอผ่าตัดอยู่นะครับ ที่หลังจากคุยงานกับเรานะครับ ผลที่ได้รับจากเรานะครับ ทางโรงพยาบาลนะครับ ได้ห้องผ่าตัดตามมาตรฐานนะครับ ในงบที่โรงพยาบาลมีทำให้โรงพยาบาลนะครับ save cost ไปได้ถึง 700,000 บาทนะครับ และเราก็ทำเสร็จก่อนกำหนดถึง 2 สัปดาห์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลด่านช้างที่เราไปทำมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ครบระบบเลยครับ เต็ม option ครับผม ส่วน storytelling ที่2นะครับ เป็นโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ปัญหาที่พบนะครับงานระบบเดิมของเขานะครับ จะเป็นห้องแยกโรคนะครับ บริษัทที่ติดตั้งไปแล้วนะครับ ไม่มีการมาบำรุงรักษานะครับทำให้ระบบหรืออุปกรณ์นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากทำกับเราไปนะครับ เราเข้าไปบำรุงรักษาเขานะครับทำให้ระบบกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ และก็ทำให้ห้องมีคุณภาพนะครับ อันนี้คือรูปที่เขายังไม่มีการบำรุงรักษานะครับ ก็คือไม่ไหวนะครับ เละเทะมากครับผม Key Customer ของเรานะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศนะครับ เช่นโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช รวมไปถึงโรงพยาบาลบางพลีนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลัง looking for ครับพลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดมครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎครับ ครับ Phase to listen นะครับในแผนกมีแผนจะปรับปรุงระบบอากาศนะครับ หรือระบบอากาศมีปัญหานะครับ ไม่มีบริษัทอะไรมาดูแลนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ แล้วก็ conversation starter นะครับ ถ้าเจอคุณหมอหรือพยาบาล หรือบุคลากรในโรงพยาบาลนะครับ สามารถถามได้เลยครับ ช่วงนี้นะครับโรงพยาบาลมีแผนกไหนนะครับ ปรับปรุงระบบอากาศบ้างนะครับ แล้วก็เชียร์เลยนะครับ มีเพื่อนชื่อเฟยนะครับ เป็นบริษัทออกแบบและติดตั้งห้องสะอาดให้กับโรงพยาบาล มากกว่า 50 แห่ง ออกแบบตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีบริการหลังติดตั้ง และยังทำให้กับโรงพยาบาลภูมิพล เจ้าพระยายมราช และโรงพยาบาลบางพลีด้วยนะครับ แล้วก็นัดได้เลยนะครับ ขอให้เฟยนะครับ มาทำนำเสนอผลงานก่อนได้ครับ Mismatch ของเรานะครับเราไม่ได้ขายหรือซ่อมอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ แล้วก็เราไม่ได้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับ รวมไปถึงงบประมาณน้อยกว่า100,000นะครับ เราไม่รับทำครับผม Misconception ครับ ไม่จำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะครับไม่จริงครับ จริงๆเรามีประสบการณ์มากกว่า 13 ปีนะครับ เราสามารถเข้าใจหน้างาน และเราออกแบบได้ถูกต้องตามมาตรฐาน สามารถใช้งานได้จริงนะครับ และเรามีรับประกันนะครับถึง 3 ปีครับ มีบริษัทที่ใช้ประจำอยู่แล้ว จริง ๆ ดีนะครับ แต่บางบริษัทไม่มีบริการหลังการขายที่ดีนะครับ แต่เรามีบริการหลังการขายที่ดี เรามีการติดตามและตรวจสอบห้องให้ได้มาตรฐานอยู่ตลอดครับทำให้ห้องคุณภาพครับ ก็ขอบคุณครับ มีอะไรก็นัดวันวันกันได้ครับผม ขอบคุณครับ